คุณดู คุณดู คุณดูครับเขาไม่ดู demo ฝั่งโน้นแล้วครับ เขามาดู demo ที่ประเทศไทย <laughs> คนไทยนิดใบโอ้ดูครับคุณดู โอ้โหมากันเพียบเลย เต็มบ้านเต็มเมืองเลย <laughs> มาหมดเลยครับ โอ้ เขาไม่มาดูบอนไซแล้วเขา <laughs> ดูครับ มากันเต็มเลย นี่ครับ ดูน้องกระแตดังมากตอนนี้ขวัญใจหนุ่มอินโดไปแล้ว ดูครับ โอ้โห มาเต็มเลยที่นี่ โอ้โห โอ้โหสุดยอด <laughs> คุณแม่ก็เล่นใหญ่มากคุณแม่ก็เล่นใหญ่มาก <laughs> แย่งซีนไปหมดแล้ว เอาแล้วครับ คือวนเวียนมาขอถ่ายรูปโอ้โห สุดยอดเอาละหนุ่มๆอินโด ล้อมหน้าล้อมหลังแล้ว ล้อมหน้าล้อมหลังแล้วครับ โอ้โหงานนี้ <laughs> ดูครับ โอ้เขามาลุมอะไรกัน เอาแล้วครับ โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆ
ขอธงไทยสักอันได้ไหม
วันหลังเอาธงไทยมาด้วย
ไม่เอาธง
ดูครับ โอ้โหการตลาดดีจริงๆครับ นี่สมาคมบอนไซไทย โอ้โห
Dari Pak Made Kari ini ternyata ada akar itu ternyata tidak ada kehidupan
โอ้โห
dan tidak dibutuhkan
วนเวียนไง
karena keberadaannya justru merusak
แม่เล่นใหญ่นะแม่เล่นใหญ่
pemandangan sehingga harus dipotong.
โอเค
So here,
โอ้โหสุด ยอดนะครับ
Master Kari decided that he thinks that it's going to disrupt with the flow.
โอเค โอเค ครับ